อุ้ย แล้วเวลาสมมติว่าแบบผมอยากเสนอเขาอยู่นะถ้าเวลาแก๊งตีกันอะ สมมุติว่าแก๊งแก๊งไหนตีกันเป็นแก๊งคู่แรกอะให้มันขึ้นบิลบอร์ดอะ ได้ปะ ขึ้นสกอร์ก็ได้ ขึ้นสกอร์ในบิลบอร์ดเนี่ยอยากเสนออยู่นะฮะเนี่ย แต่ว่าถ้าคู่สองคู่สามคือจะไม่ได้นะ ก็ต้องเป็นคู่แรกของวันอะที่มาติดต่อเรื่องแบบถ้าจะตีกันอะ มันทำได้วะ เออนะอันนี้น่าน่าเสนออยู่ มีระบบอะไรบ้างครับของของทีซีครับ เยอะไหมครับมีเยอะไหม แล้วส่วนใหญ่เป็นของ หลังบ้าน น้อง ยามครับคุณยาม ยาม อ๋อคือจะเอาว่างั้นคือเก๋า เก๋าเหรอ เก๋าเหรอฮะเก๋าเหรอ
แต่ว่ารายรายชื่อนี่คือ
ดึงบัตรเหมือนตัวจริงไปเลยถูกต้องไหม
จบเลย
ใช่จะเป็นบัตรของตัวจริง
ตั้งแต่ครั้งแรก
ครับใช่ครับ
อ่าแล้วก็
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วหลังจากนั้นจะสลับสล็อตไปอะไรก็ได้เพราะว่าจ่ายทุกอย่างเท่ากันเหมือนกัน
มีแบบ story ใช่ไหม
อ่าโอเคครับ
ใช่ครับน่าจะใช่
คือแก๊งอะดึงแบบนี้ได้ ให้องค์กร
ทากาครับแต่ว่าอันนี้มาถามเฉยๆครับเดี๋ยว วันนี้แหละครับวันนี้แหละครับแต่ว่า
นี่มันจะขึ้นแล้วมันจะขึ้นแล้วมันจะขึ้นแล้ว
สำรองจะเป็นบัตรสีเทาจ้ะ
อ่าครับครับ
บัตรสีเทายังไม่ได้ทำ
ครับ
อ่า
มึงรีบขึ้นมาด่วนเลย
<coughs> ช้าสุดคือพรุ่งนี้ใช่ไหมครับสามวันเขาบอก
มึงรีบขึ้นมาด่วนเลย
ใช่ครับใช่ ครับผมมาถามมาถามไว้ก่อนครับแต่ว่าขึ้นวันนี้เนี่ยครับ
นี่ นี่มันย้ำมันย้ำมันย้ำมันย้
ขั้นต่ำเหรอขั้นต่ำสิบห้าใช่ไหมครับ
แต่ว่าเอ่อทางองค์กรนะเขาจะให้บัตร
ครับผมหนึ่งถึงยี่สิบนี่คือตัวจริงแต่อีกยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้านี่คือสำรองใช่ไหมครับ
ปกติ ตัวหลังจะเป็นบัตรแก๊งที่เป็นสีอะไร
อืมมันก็ใช้ทั้งคู่สรุปยี่สิบห้าคน
แต่ว่าสับ <coughs> อ๋อสำรองไม่ต้องเสียตังค์แต่ว่าต้องมีบัตรถูกไหมครับ
ส่วนอีกห้าคนเนี่ยจะได้เป็นบัตรสีเทาแต่องค์กรไม่ได้ทำให้
ำฟังไว้ฟังไว้
แต่ว่าส่งรายชื่อมาก่อนได้ จะให้ทางเราทำบัตรสีเทา
อ๋อโอเคครับ
เนี่ยในเกมเกมบอก
<coughs> ก็คือ ก็คือถ้ามีบัตรได้ก็ก็ดีถูกไหมครับ
เขาไม่ได้เปิดตะโกนนะเขาเปิดปกติ
แต่ว่าเงินเงินคือไม่ต้องจ่ายใช่ไหมครับยี่สิบห้าอีค่าคน โอเคครับ
สวย
ก็มีบัตร
Hard to breathe, but that's alright. Hush.
เราก็
ไปไหนอะเนี่ยเขาเรียกไหน
แล้วถ้าสมมติ
ผมแอบฟังไอ้ทากาเย็นอยู่เพื่อน
ยกยกตัวอย่างถ้าสมมติว่า
ใช่เหรอมัน
เออมัน
ทำไมอะ
มันยืนติดต่อเรื่องขึ้นแก๊งอยู่เพื่อนมันบอกจะขึ้นวันนี้
เฮ้ย
คนได้เรื่อยๆเลย
มันขึ้นอะไรพร้อมเราอ่ะ
แต่ว่า
เหมือนกูต้องตีเรานะเพื่อนเอาว่าจริงๆปะ
เปลี่ยนได้เรื่อย
อยากโดนเราก็ดื้อเปล่า
<laughs> เหมือนกูต้องตีเราอยู่ละ เนี่ยยืนอยู่ข้างหลังเราเนี่ยต้นไม้นะ
อ๋อ สรุปคือผมต้องไปเรียเรียบเรียงรายชื่อมาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเคครับแล้วให้ผมส่ง
ตามสิบห้าคน
เปลี่ยนสีผมแล้วก็เปลี่ยนใจไปหาคนอื่นแล้วหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่เปลี่ยนใจไปหาใครอะครับ
ครับพี่
แรกเลยยี่สิบห้าคน
อุ๊ย
ใช่ใช่
วันนี้ใช้อะไรครับรีจอยหรือซันซิล
ใครครับเนี่ยพูดกับใครครับเนี่ย
คุยกับคุณนะครับ คุณประธานอะไรเนี่ย สมาพันธ์เดอะคอมพานีแห่งโฮปทาว
รู้ได้ไงครับเนี่ยว่าใช้ยาสระผมอะไร
อ้าว
สิบหก
กลิ่นเดิมไหมครับ คนมันเคยเคยๆอ่ะ
โอ้โห คุณไปเคลียร์สล็อตแก๊งของคุณก่อนก็ได้ค่ะรู้สึกยังไม่ลงตัวเลย
ไม่ครับ ผมอยากเคลียร์คุณก่อนนะครับ
เคลียร์เรื่องอะไรคะเนี่ย
คุณ
คุณมาคุยตรงนี้ก็ได้ค่ะอันนี้เขาคุยแก๊งกันอยู่
อ๋อโอเคครับโทษทีครับ แต่ว่าถ้าจอยบอยแบบมีปัญหาอะไรก็
ไม่ไม่ครับไม่ทราบครับไม่ทราบครับเอาเลยครับไม่มีครับไม่มีครับเอาเลยเอาเลย
โอเคโอเค
เข้ามาได้ตลอดเลยถ้าเห็นนะ
ไม่
แต่ส่วนมาก
เราต้องมีรายชื่อไว้ด้วยดิ
อ๋อครับ
มีไหมครับ มีอะไรชื่อผมไหม
เก็บขวดไม่คือมันคือคือถ้าผม
คุณต้องเป็นตัวหลักอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ในใจอะครับ ในใจคุณอะมีชื่อผมบ้างไหม
ผมก็ผมก็เกรงใจนะ
กลัวว่าจะเต็มไปแล้ว
คุณได้ไหมล่ะ
หมายถึงของคุณเหรอครับ
ของคุณ
โอ้โห
ยังต้องหาข้าวกินเนี่ยถังขยะ
ดึงดึงตั้งแต่ครั้งแรกที่มาเลยบัตรสล็อตอะก็เหมือนเข้าแก๊งเลยค่ะ
ผมนี่
ส่วนรายชื่ออะเราต้องลงลงไว้ในชีตอยู่แล้วอะ
อะไรอ่ะ
แล้วเดี๋ยวค่อยเรียกเขามารับบัตรสำรอง
ไปประชุมกันก่อนนะคะ
โอเคครับแป๊บนึงนะ
แบบผมเสนอได้ไหมครับว่า
คือผมต้องไปประชุมก่อน
ไอเพนอะไม่ใช้ อี เอ็กซ์ พี ได้ไหมครับ ของแก๊งอะ
อ๋อ รับเรื่องให้ค่ะ เดี๋ยวพิจารณาให้
ได้ครับ
แล้วถ้าผมแบบไม่ไม่ส่งชื่อได้ปะแบบผมเอาบัตรแก๊งมาให้สิบห้าใบได้ปะครับ
บัตรสล็อตเหรอ
ใช่ครับ
ไม่มันต้องมีรายชื่อส่งมา ยังไงมันก็ต้องมีรายชื่อ
ร้องเพลงสากลได้ไหมครับ
ถ้าไม่งั้นก็ต้องเอาสิบห้าคนนั้นมาด้วยอ่ะ
Happy birthday to you
อ่าโอเค
A B C ก็ได้ค่ะ A B C D
เอางี้เดี๋ยวผมขออนุญาต อี พี สามนะผมขออนุญาตเปิด อี พี สามนะ
ทากะเอ็งมานี่หน่อยน้องเอ็งมาหาพี่หน่อยน้องชาย
ของ ที ซี นี่มีปืนจริงบ้างไหมครับ
ฮัลโหลครับคุณทีซีครับผมมีคำถามครับ
อ่า
ขอขออนุญาต
น่าจะต้องคัดค่ะ คัดก่อน
น้องผมน้องผมรอไหมครับ
มีมีพี่เอง
ดูหน้าตาครับ
ยามครับยาม แบบผมอยากดูระบบอะครับของ ที ซี มีอะไรบ้างครับ
ระบบระบบวันไหนเอ่ย
ทุกอย่างเลยครับแต่ว่ามันมีของแบบส่วนใหญ่มันเป็นของ ที ซี ภายในเหรอครับหรือว่าไง
อ่าเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
ได้ครับพอดีผมมาไม่ทันวันประชุมวันนั้นผมไม่อยู่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวตรงนี้ครับ
ได้ครับ คืออะไรครับอันนี้
เดี๋ยวให้ให้ดูรถคันนี้ครับ
ครับ เดี๋ยวนะ คืออะไรวะ เอาดี เอาดีๆเอาดีๆขอร้อง เอาดีๆมันทำได้จริงเหรอ กูว่าไม่ใช่ละ นี่มันผู้นำนวัตกรรมแห่งใหม่ของใหญ่อีลอนมัสก์อีกนะครับเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยวมีมีขายครับคันนี้ เป็นโปรพิเศษ
โอ้โห ทำได้ไงครับ โอ้ โอเคครับ